ตอนเล่นเกมจะเป็นฝั่งนี้ได้เป็นส่วนมากนะคะ
แต่ต่อเป็นขวดน้ำเลย
ผู้โชคดีผู้โชคดี
ผู้โชคดีเดี๋ยวให้คชาเป็นผู้อ่านละกัน
เฮ้ยยัง
เฮ้ยโอ้ยตกใจ
จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ อ่ามาล่องเรืออะไรนะคชา
ใช่ครับเรามาล่องเรือกัน
เรืออะไรเรืออะไรนะ
เรือยาช
เออเรือยอชนะฮะเจ้าสำเนียงมากเลยครับ ผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆครั้งนะครับ ที่ได้มาร้องเพลงวันนี้นะฮะแล้วก็ดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับ ที่ขอบคุณมากๆเลยที่ ส่งมาร่วมสนุกกันนะฮะถึงแม้ว่าคำถามเคยหลายคนลงมาให้ดูแล้ว ตอบเต๋าตอบคชา ใช่ไม่ใช่แต่ว่าก็ได้มานะเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็ ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหวังว่าโอกาสหน้าจะได้เจอกันอีกนะครับผม
ครับผมก็เล่นพูดซะหมดเลย ขอบคุณ True Move H ครับที่ที่ได้เอ่อพาพวกเราทุกคนนะฮะมามาจัดกิจกรรมมาร่วมสนุกกันในวันนี้นะฮะทั้งโต้คลื่นทั้งเอ่อ สิ่งที่เรียกว่ามินิคอนเสิร์ตนะฮะ ใกล้เคียงใกล้เคียงนะฮะเป็น
เรียกว่านั่งเล่น
นั่งเล่น
อ่านั่งเล่น
นั่งนั่งเล่นจริงๆนะฮะก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนมากๆอย่างที่บอกว่าถ้ามีโอกาสได้อีกเราอาจจะได้มาสนุกด้วยกันแบบนี้อีกนะครับวันนี้ผมสนุกมากๆครับขอบคุณทุกคนครับ
อ่านั่งเล่นเลย ครับผม ขอบคุณครับ
อ่า